สวัสดีค่ะพบกับรายการปันแปมโชว์นะคะ
มันอาจจะไม่เรียบร้อยนิดหน่อยนะคะ แต่ วันนี้มันคือ ขนมก้อนค่ะ
ขอโทษที่พูดไม่สุภาพเลยนะครับ แต่มันเป็นขนมอันนั้นจริงๆของชินจังนะครับผม
ค่ะ
แล้วเราก็มีอุปกรณ์ด้านหน้ามากมายเลยนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ นมนะคะ
นมโฟมด
นม
นมโฟม
นมโฟมดสามกล่องนะคะ
กล้อง
ต้องใช้นมจริงๆนะครับ
ใช้นมอะไรก็ได้หรือเปล่า
ใช้นมอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องใช้ สี่ร้อย ซีซี นะครับ
ก็คือช่วยถ้วยนะคะสำหรับเอาไว้คนนะคะกรรไกรนะคะ
นี่นะคะ ที่เขา บอกมาแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นพี่
วิธีการ
พี่เป็นเป็นอ่านไม่รู้เรื่องค่ะ
วิธีการเป็นยังไงบ้างนะ
เออ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวขอคุณพ่ออธิบายนิดนึงเนาะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้
มีอะไรบ้างนี่ คุณลูกช่วยอธิบายก็ได้ นี่นะครับ มีถ้วยนะครับ
มีถ้วย
มีแก้วหรือว่าแก้วก็ได้นะคะ
มี อุป ภาชนะนะครับ
มีประมาณแบบเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ
ครับ
นี่ก็คือถ้วยชา
แล้วก็นมนะครับ
นม
ช้อนนะครับ แล้วก็
ช้อน
เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ
ไม้ตะเกียบ
ไม้เสียบลูกชิ้นประมาณนี้ไว้เขี่ยออกมาเฉยๆ แล้วอุปกรณ์ที่เขาจะมีให้นะครับ ก็จะมีผงนะครับ สีแดงนะครับ
ผง สีแดง
ผงสีแดงถุงสีแดงกับขาวนะคะและนี่ก็เป็นถุงสีชมพูกับน้ำตาล
ผง ผง แล้วก็ผงสีน้ำตาลนะคะ
แล้วก็อะไรขวาสุดนั่นคืออะไร แม่พิมพ์นะครับ
แม่พิมพ์
วิธีการทำ โอ้โห ขั้นตอนหลายขั้นตอนมากเลยนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ สองสีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันทำยังไงบ้าง
อ๋อลืมบอกไปตอนจับจับกรรไกรก็จะจับปลายตรง
และต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
แหลมๆของกรรไกรแบบ
ถูกต้องเลยครับ อ่ะ เราแกะกล่องออกมาได้ครับผม
แกะไง
แกะแบบเรียบร้อยหน่อยนะอ้าวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อึ๊บอึ๊บ แกะตรงนี้ออกก่อน อุ้ยได้แล้ว นี
มาดูสิว่ามีอะไรข้างในบ้างเอ่ย
่
วางก่อนลงวางก่อนลง
ขนมชินจัง
ขนมนะคะ
อ๋อ อันนี้คือ
นี่คือแม่พิมพ์ตัวที่
มีแค่นี้เหรอ
จะเป็น
มีแค่นี้เลยนะ
พิมพ์ก้นชินจังเข้าไปนะคะ
มีแค่นี้เลยนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ อ่า ลองแกะซอง
ที่เหลือเขาให้ เขาให้เตรียมอุปกรณ์เองนะคะ
แกะซองดูนะครับ
ว้าว ผงก้น
โหนี่ไงผงสีแดง
นี่คือผงสีแดงเป็น
ซองสีแดงนะครับ
ก้นชินจังนะคะ
และอันที่ป้าแปมถือนี่สีอะไรเอ่ย
เลยใหญ่หน่อย สีชมพูเราจะใช้ซองสีชมพูก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยว
นี่คือเป็นช็อกโกแลตนะคะบีบดูเหมือนช็อกโกแลตมากเลยค่ะ
โอเคแล้วอันนั้นก็เป็นแม่พิมพ์นะครับ
นั่น
ขั้นแรกที่เขาบอกนะครับตามที่คุณพ่อดูอยู่นะครับเขาให้ เทนมหนึ่งร้อยซีซีก่อนอ่ะเราก็ใช้นมโฟร์โมสนะครับ
อ่ะใช้กรรไกรตัดก่อนนะคะเดี๋ยว
ตัดซอง อันนั้นรอก่อนอันนั้นรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า มันจะแข็งนิดนึงนะครับ
อืออือ
พอช่วยเหลือไหม
อุ้ย ให้พ่อช่วยดีกว่าโอ้ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วโอเค
เราเทนมลงไปเลยนะคะ
เทนมใส่เราก็มีถ้วยตวงนะครับเป็นของเล่นเก่าจากชินจังเช่นกันนะครับหนึ่งร้อยซีซี
หนึ่งร้อยซีซีเท หาให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ
หมาของรูปหมาของชินจังนะคะ
โอเคยังอีกนิดเดียว
อีกนิดนึง โอเค เทนมลงไปในแก้วก่อนนะครับ
ถ้าไม่รู้นี่ ตายเลยนะ
ไม่ใช่เทผงลงไปก่อนนะครับ ดีมากครับผมอ่ะให้
แบมเท
แปมเทนะครับระวัง
นี่
ลมพัดนะครับเทลงไปก่อนเดี๋ยวก่อนนะเทลงไปก่อนยังไม่ต้องคนนะลูกนะ
ค่ะ นั่นแหละอย่าบีบนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหกอีก
นั่นแหละโอ้
แบม ทำงี้ทำงี้ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างงี้นั่นแหละ
อ่ะคุณพ่อช่วยไหม
ไม่ต้องค่ะ
เอาคุณพ่อไม่ต้องช่วย โอเค โอเคอ่ะแปมเขย่าได้ โอเคหมดแล้วนะครับอ่ะซองมา
หมดแล้วเราอย่าเพิ่งคนนะคะ
เรา
เราไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะคะ
เราไม่เฉด
อ่าเสร็จแล้วนะครับกันนะครับ นี่นะครับ ทีนี้คนเสร็จแล้วนะ เป็นขั้นตอนที่ที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้ ความสามารถและมือนิ่งๆนิดนึงนะครับ
อันนี้นะคะจะพักไว้ก่อน แล้วเราก็จะมาทำอันนี้กันก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะมาตัดอันนี้กันนะถุงสุดท้ายเป็นสีแดงนะคะ
ไม่ใช่ค่ะยังมีสีน้ำตาลอีก
อ๋อนี่คือถุงที่สองค่ะอ่า พ่อช่วยถือถุงไว้ให้
ทำไม มันยับอ่ะ
อ่า แล้วแปมแปมเทใส่ลงในนี้ให้หมดเลยค่ะ
อุ้ยกลิ่นหอมมากแค่ผงก็หอมแล้วนะ
โอเค
อุ้ยมันเหมือนเป็นวานิลาค่ะ
นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะลูกนะ
เป็นวานิ
เราก็เทนมลงไปนะครับลูก ทั้งหมด สามร้อยซีซี อ่ะ โอเค
โต๊ะต้องเป็นกลิ่นนมแน่ๆเลย เราจะขยำเหรอคะ
ไม่ขยำครับ สักครู่นึงครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนิดนึงครับ ทำยังไงเนาะ
ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
ไม่มีบอกนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ แต่เขาบอกว่าให้เอาตรงส่วนนี้นะฮะ ไป ไป ใส่ใน
ตู้เย็นตอนเป็น
ยังยังยัง ไปเวฟก่อนนะครับ ไปเข้าไมโครเวฟก่อน ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สาม นาทีนะครับ จากการเดาภาษาญี่ปุ่นนะฮะ แต่ว่าระหว่างนี้พ่อก็เดาว่า คงต้องคนก่อนนะครับผม อ่ะ คนได้ คนวนทางเดียวไปเรื่อยๆ อ่าวน
มันคือมันติดไงหนูก็ต้อง
ทำอย่างนี้ลูก เดี๋ยวพ่อจะสาธิตนิดนึงนะ
ทำไมปันปัน
เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้
มันก็
เราก็จะ
ละลายแล้วนะคะเริ่มละลายไปบางส่วนนะคะ
แปมแปม
ตอนนี้อาหารของเราหรือขนมนะคะ
อาหารของเรา ก็อยู่ในตู้เย็นแล้วนะคะ ช่องฟรีซ
ก็ธรรมดา
หรือว่าช่องธรรมดา
ช่องธรรมดาครับลูก
ช่องธรรมดา
เป็นเวลากี่นาที
สี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง
ครับผมปิดตู้เย็นด้วยครับ
นานมาก
แปมแปมออกมา
ตอนเย็นเรามากินกัน <laughs> จากแช่ตู้เย็นนะคะผ่านไปแล้วห้าชั่วโมงเราก็จะมากินกันนะคะ
จ้า
อย่าเพิ่งกิน
แล้ววิธีการกินทำยังไงเอ่ย
แคะก่อนค่ะแคะมันออกมาแล้วออกมา
แคะก่อนค่ะคุณแม่ก็จะมาช่วยแล้วนะคะ
คุณแม่ช่วยนิดนึง ขอ
อ้า ก้น
<laughs>
ก้นเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ
นั่นน่ะ
ถ้าเราเสียก้นไปนี่
แล้ว
ตาย
มันยังมีอีกซองหนึ่งที่ใช้ ที่เป็นซอง
ช็อกโกแลตใช่ไหม
ช็อกโกแลตนะคะ
สุดท้าย
ซองไหนครับแปมแปม
ช็อกโกแลตนะคะนี่ค่ะ
อ่ะ
นี่นะคะอ่ะแป๊บๆโชว์ให้เพื่อนๆทางบ้านดูหน่อย
ไหนคะซองสีอะไรเอ่ยแปมแปม
เป็นแบบนี้คะ เป็น
ผมมันก็นิ่มๆอย่างนี้ใช่ไหม
จะได้แก่หัวใจและดาวนะคะ
แม่ว่าเราลองทำอย่างนี้ดีกว่านะ ดีไหมเอางี้นะ
เออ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 
เดี๋ยวแม่จะจะ
ดูไม่ได้เลย
คว่ำลง โห <laughs> ก้นหลุดลงไป
คนหลุดลงไปแล้ว
ส่วนอื่นล่ะ จะหลุดไหม
เพราะว่าน่าจะได้นะ
ก้นหลุดลงไปแล้วครับ
ยังยังอันสีชมพูยัง
ก้น ก้นยก
ก้นก้นฟีบลงไปแล้วครับ
โอ้ยแสดงว่ามันยังไม่อยู่ตัว
โธ่
ไม่เป็นไร
อ่ะ กินกันเลย
ชิมเลยดีกว่ารสชาติมันเป็นยังไง
เอ็นฉันจ้ะ
อ่ะช้อนอ่ะช้อน อ่ะปันปันชิมช้อนเร็ว
ช้อน อาชิมหน่อยสิ
โอ้ต้องชิมแล้วต้องชิมแล้ว
ชิมก้น
ก้นแตกแล้ว
รสชาติเป็นไงบ้างช่วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ขอ
หวานเปรี้ยว
ปันปัน
เค็ม เผ็ด
หวานอร่อยดีค่ะ
ตักดีๆค่ะ ตักให้เต็มช้อน
แปมแปม
ไม่เผ็ดเลย
แล้วก็กินดีๆค่ะ
ก็อร่อยอยู่ค่ะแต่มันก็ รสชาติประมาณวานิลา
อย่า
ให้กล้องชิมหน่อย
อืมขอชิมคำใหญ่กว่านั้นเนี่ย
ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆทางบ้านชิมกันนะคะ
อร่อยค่ะ งำงำงำ
ตักเข้าไป
อือหือ
ตักอย่างนี้นะคะ
ถึงแม้มันจะไม่อยู่ตัวแต่มันอร่อยเนาะ มันมีความหวาน
มันหวานมันพอดีเลยนะ
อืม เดี๋ยวเราหยอด เหยาะ เหยาะ เหยาะไอติมลงไปนะครับ อันต่อไปเลย เอ้ย ไม่ใช่ไอติม หยอดช็อกโกแลต
แค่หัวใจกับดาวเท่านั้น
อืม หยอดลง อืม
อืมกินเลยไหม
น่ากินมาก
เตียว
เดี๋ยว
ที่เหลือตกแต่งจานได้นะแม่
เตียวแนว
ยึกยักยึกยัก
ไปตกตั้งจาน
อืม
ว้าว แล้วก็ตรงนี้ และตรงนี้เส้นตรง
กบจานนะคะ
โอ้โห
กินกัน
เลยลุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้อนนะครับ
ย ทางบ้านไม่ต้องมาเชื่อพี่ปันปันเลยนะคะพี่ปันทำพลาดค่ะความจริงเราต้องแช่ช่องฟรีซนะคะ อร่อย ก็เหมือนสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตรวมกันนั่นแหละค่ะ
ได้เวลาลาเพื่อนๆแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
เอา
ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด
กดไล
แชร์ด้วยนะคะ
ค์
กดไลค์ อย่าลืมติดตามชม
ก็
กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง
และกดไลค์นะคะ
กดไลค์ นะคะ
บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ